ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ก๊อปภาพรูปในรูปนะครับ จะเป็นยังไงลองไปชมกันครับ ก็เข้ามาที่ Photoshop นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ Photoshop cs6 นะครับ ก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Open นะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลือกรูปภาพขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมจะใช้รูปนี้แล้วกันนะครับ กด Open ครับ จะได้รูปขึ้นมานะครับ สมมุติว่า ผมอยากจะได้เรือแบบนี้อีกสักลำจะทำยังไงลองไปชมกันครับ เข้ามาที่เครื่องมือตัวนี้ครับ Content Aware นะครับ ปั๊บนะครับ ก็ คลิกลากไปเลยครับ โอเคครับ แล้วเราก็ทำการ กดเมาส์ค้างไว้นะครับ เมาส์ซ้ายนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราจะเอาไปวางนะครับ ในที่นี้ผมขอวางตรงนี้แล้วกันนะครับ เราจะวางในตำแหน่งที่สีมันคล้ายๆกันนะครับ ปั๊บ พอได้แบบนี้เราก็กดพื้นที่ว่างค้างทีนึงนะครับ เป็นไงครับ เรืออีกลำของผมเนียนไหมครับ แล้วสมมุติว่าผมอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้ เพิ่มขึ้นมาจะทำยังไงครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ ปั๊บ ผมลากเลยครับ โอเคครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมาส์ ซ้ายคลิกค้างไว้นะครับ ปึ๊บ นั่นไงได้มาอีกคนแล้วนะครับ ถ้าอยากจะได้อีกคนทำไงครับ ก็กดค้างไว้ครับ ปั๊บก็ให้ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> ถ้าอยากได้อีกคนทำไงครับ ปึ๊บ โอ้โหนอนแก้ผ้ากันเต็มเลยครับ <laughs> ถ้าอยากได้อีกคนแล้วครับ โอ้โหนอนเต็มชายหาดไปเลยนะครับ ถ้าพอแล้วก็กดพื้นที่ว่างทีนึงนะครับ โอเคครับ ครับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะครับ แค่เครื่องมือเดียวนะครับ ขอบคุณครับ